ทั้งปวง เป็นผู้มีอจลศรัทธานะ ในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงนะ เพราะฉะนั้นหลวงปู่พระธรรมทิติญาณ ท่านเคยมาแสดงธรรมแล้วก็ปรารภว่าเคยมาฟังธรรมนะ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่โบสถ์เก่าในทางโบสถ์เก่าวัดบ้านเก่าบ่อนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนะ บูรพาจารย์นะ ของคณะลูกหลาน ซึ่งมีคุณแม่ชีนคร ภารมาศ พ่อสุนทร แม่ถาวร ก่อบุญ แม่ดอกแก้ว ภารมาศ พ่ออุบล แม่ฝ้าย ภารมาศ ด็อกเตอร์ธีรวัฒนา ภารมาศ นางสาววิมล ภารมาศ พร้อมญาติญาติเป็นต้น บัดนี้ได้พร้อมแล้ว ต่อไปนะ น้อมจิตน้อมใจบูชาพระรัตนตรัยตามลำดับเด้อ ให้พ่อบนบ่ แม่นบ่ หรือไผจุดเทียน พ่อบนบ่ นางบุญเพียง โอคำ ทำบุญปฏิบัติธรรม 500 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ โอกาสนี้พร้อมแล้ว ต่อไปขอกราบอาราธนาพระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญ เปรียญธรรม 7 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนง ได้เมตตาเป็นองค์ปรารภธรรม กล่าวสัมโมทนียกถา ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอโอกาสพระคุณหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา